สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนและคุณพ่อนะคะนายแพทย์สุดชัยปันยารชุนค่ะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สวัสดีก๋อย
พ่อคะวันนี้ตามที่เราสัญญากับท่านผู้ฟังไว้นะคะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายปัสสาวะผิดปกติในผู้สูงอายุใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
เรื่องนี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะมากในผู้สูงอายุเกือบทุกรายนะคะเห็นเป็นกันมาก
รับรองได้เลยว่าผู้สูงอายุที่อายุเกินหกสิบเจ็ดสิบไปเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีปัญหาเรื่องการถ่ายปัสสาวะ ทุกทุกคนเลยนะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม ค่ะ
นะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะรู้ว่าว่าการถ่ายปัสสาวะผิดปกติยังไงเราต้องเข้าใจก่อนว่าการถ่ายปัสสาวะนั้นน่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรเป็นตัวควบคุม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
การถ่ายปัสสาวะเนี่ยมีการควบคุมจาก สามส่วนของร่างกาย นะต้องเข้าใจก่อนนะอันที่หนึ่งคือกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะเนี่ยเป็นที่เก็บปัสสาวะที่จะขับออกมา ภายนอกนะ มี ท่อที่มาจากไตสองข้าง จำได้ไหมเราเคยคุยกันเรื่องนี้
ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะเนี่ยจุน้ำปัสสาวะได้ประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อยซีซี ประมาณครึ่งลิตรอะไม่เกิน
ค่ะอืม
นะ อันนี้เป็นอันหนึ่งคือกระเพาะปัสสาวะอยู่ที่ไหนคงรู้แล้วนะ
ค่ะ
ที่สองก็คือท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะนี่เป็นทางออกของปัสสาวะจากกระเพาะปัสสาวะนะก็ออกเพื่อออกสู่ภายนอกเนี่ย จะมีหูรูดอยู่ที่ปลายท่อปัสสาวะส่วนที่ติดกับ กระเพาะปัสสาวะ กับ ท่อปัสสาวะนี่มีหน้าที่ที่จะกันไม่ให้ปัสสาวะนี่ไหลออกมานะ ถ้าปัสสาวะเต็มกระเพาะปัสสาวะเมื่อไหร่เนี่ยกระเพาะปัสสาวะก็จะบีบตัว กล้ามเนื้อหูรูดก็จะคลายออกนะปัสสาวะก็ไหลออกมาได้
อันนี้คือส่วนที่สองคือท่อปัสสาวะ
ส่วนที่สองส่วนที่สามก็คือ ประสาทส่วนกลางอันนี้เป็นตัวที่ควบคุม การถ่ายปัสสาวะนะ ได้แก่สมอง และไขสันหลัง เมื่อปัสสาวะเนี่ยเต็มกระเพาะปัสสาวะเมื่อไหร่นะมันก็จะส่งสัญญาณไปทางประสาทเนี่ยไขสันหลังเนี่ยไปที่สมอง สมองก็จะส่งสัญญาณ ผ่านไขสันหลังกลับมา ที่กระเพาะปัสสาวะให้มีการบีบตัวแล้วก็สั่งมาที่หูรูดให้มีการคลายตัวปัสสาวะก็ไหลออกมานะถ้าไม่มีสัญญาณมาจาก กระเพาะปัสสาวะไปที่สมองหรือไม่มีจากสมองมาที่กระเพาะปัสสาวะ ก็ ปัสสาวะไม่ออก
ก็ไม่รู้สึกปวดปัสสาวะใช่ไหมคะ
ใช่
อืมพ่อคะพ่อคะแล้วอาการผิดปกติในการถ่ายปัสสาวะเนี่ยมันเกิดได้ยังไงทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้อะคะ
ส่วนมากก็จะเกิดกับคนสูงอายุนะที่บอกไปแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าอายุแปดสิบปีเนี่ยรับรองได้เลย มีปัญหาทุกคน เขาบอกว่าร้อยละเก้าสิบกว่าเนี่ยนะหรือเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย จะเกิดแน่นอนนะ
อ๋อ
คนปกติเนี่ยจะถ่ายปัสสาวะประมาณวันละห้าหกครั้งนะ ถ้าเกินแปดครั้งเนี่ยถือว่าผิดปกติแล้ว แล้วกลางคืนก็ไม่ควร ถ่ายเกินหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ปกติเนี่ยเราจะถ่ายปัสสาวะครั้งหนึ่งประมาณสักสามร้อยถึงห้าร้อยซีซีนะ
ค่ะ
อืมก็
ก็หมดก็หมดกระเพาะแหละหมดกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมคะ
มันก็เพราะอ่า เวลาถ่ายเนี่ยจะใช้เวลาถ่ายประมาณสามสิบวินาทีเท่านั้นนะอันนี้ไม่รวมเวลาล้างเวลาแต่งตัวนะ ใช่ไหม
แต่เวลาแต่งตัวเนี่ย
แต่คน คนไทยในส่วนมากเวลาเข้าไปถ่ายปัสสาวะนี่บางทีเป็นชั่วโมงเลย เพราะไปนั่งฟังเพลงอยู่ใน
อ๋อ
ห้องน้ำ
ใช่ไหม
ปัสสาวะปกติเนี่ยจะใสนะอาจจะมีสีชาอ่อนๆ นะ
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตปัสสาวะเราทุกครั้งนะควรจะสังเกตนะ ถ้าเผื่อมี การผิดปกติเนี่ยสีปัสสาวะนี่จะเปลี่ยนไปก่อน
มีอะไรบ้างคะที่ที่ที่ดูแล้วว่าจะผิดปกติ
เช่นนะถ้ามีเป็นสีแดงนี่แสดงว่ามีเลือดปนนะ
อ๋ออันนี้ไม่ดี
อันนี้ไม่ดีแน่
ค่ะ
ถ้าเป็นสีเหลืองมากๆก็แสดงว่ามีการอักเสบของตับ หรือเป็นดีซ่านหรือเช่นเป็นนิ่วในถุงน้ำดีอะไรเงี้ย
อืม คือถ้าทานน้ำน้อยมากๆก็เหลืองเข้มได้ใช่ไหมคะ
ก็เหลืองได้ก็เป็นเป็นสีชาเข้มมากกว่า
อืมค่ะ
ถ้าปัสสาวะเป็นฟองอันนี้แสดงว่ามีโปรตีนสูงนะเขาเรียกว่าเป็นโรคไตอะไตรั่ว
โปรโปรตีนรั่ว
โปรตีนรั่ว
อืมค่ะ
นะ แล้วก็ถ้ามีกลิ่นฉุนนี่เกิดจากอะไร กินอาหารพวกหมักดอง
อืม
นะถ้าปัสสาวะขุ่น นี่แสดงว่ามีการ อักเสบ
อืมค่ะ
นะ ถ้าแสบขัดเนี่ยก็แสดงว่า มีการอักเสบเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ท่อปัสสาวะ อย่างคนที่เป็นกามโรคหรืออะไรพวกนี้เนี่ยืพวกนี้จะปัสสาวะแสบมาก
อ๋อ อ ม อ๋อค่ะแล้วอาการที่ที่เป็นเกี่ยวกับปิดปัสสาวะผิดปกตินี่มันเป็นยังไงได้บ้าง
อาการเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะ มันไม่ไม่เหมือนกันแล้วแต่สาเหตุนะ
ค่ะ
อาการเอ่อที่ที่ว่าผิดปกตินะ
ค่ะ
คือหนึ่งคือปัสสาวะบ่อย นะเกินกว่าแปดครั้งอย่างที่เคยบอกแล้วนะ
อืม
กลางคืนถ่ายมากกว่าหนึ่งครั้งนะอันนี้ถือผิดปกติอันแรกเลยที่เราพบบ่อย
ค่ะ
อันที่สองคือปัสสาวะไม่ กลั้นไม่อยู่
กั้นไม่อยู่
เออ
ปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เข้าห้องน้ำไม่ทันอ่ะ
อืม
และปัสสาวะรดกางเกงบ่อยมาก นะแล้วก็เป็นบ่อยๆด้วย บางครั้งก็อาจจะกลั้นได้แต่ก็จะต้องทรมานมาก
อันนี้เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมด
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งก็คือว่า ปัสสาวะนี่ออกช้า ต้องเบ่ง นะแล้วก็เบ่งนาน บางทีเบ่งแล้วก็ไม่ออกอันนี้มักจะเป็นผู้ชายที่มีต่อมลูกหมากโตนะ
อืม อ๋อเข้าห้องน้ำทีนานเลยนะ
ใช่
ปัสสาวะไม่ออก
อีก อาการอีกอันหนึ่งคือ ปัสสาวะสุดแล้วก็ยังมี แถมเล็ดลอดออกมาอีกนะปัสสาวะเสร็จออกจากห้องน้ำแล้วเดินออกมาก็ยังมีเปียกๆอะไรอยู่อีกรั่วออกมาอีกไม่หมดมันค้าง
อื ม ค่ะ
อีกอาการอีกอันคือปัสสาวะกระปิดกระปอยนะถ่ายทีละนิดพอถ่ายเสร็จก็อยากจะเข้าอีกอะไรอย่างเงี้ย
เดินเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำอยู่นั่นแหละ
เออใช่
อืมค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือเวลา ไอหรือเวลาจามเนี่ย จะมีปัสสาวะเล็ดลอดออกมาเสมอ
อืม
นะ เวลาเปลี่ยนท่าบางทีเปลี่ยนท่าก็เปียกแล้ว
อันนี้ที่ที่เขาเรียกกันว่าหูรูดไม่ดีหรือเปล่าใช่ไหมที่โบราณเขาบอก
ใช่แล้วแต่จะเรียกนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ บางรายก็มีปัสสาวะซึมมาโดยไม่รู้สึกตัวนะ นะ
อืมคือไม่ได้ปวดปัสสาวะหรอกแต่มันไหลออกมาเองอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เออ และอีกอันหนึ่งก็คงพบบ่อยก็คือปัสสาวะรดที่นอนไม่รู้สึกตัว
อันนี้ผู้สูงอายุก็เป็นกันเยอะอืม
เออพ่อคิดว่าอาการทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย หลายท่านนะท่านผู้ฟังหลายท่านก็คงจะประสบ
อาจจะเคยเป็นไม่ไม่อาการใดก็อาการหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูดกันถึง เรื่องสาเหตุว่า
อืม
แต่แต่ละสาเหตุนั้นจะมีอาการไม่เหมือนกันอ่ะ
อืมมีสาเหตุอะไรบ้างคะพ่อ
สาเหตุนะ ที่ทำให้มันมีการถ่ายปัสสาวะผิดปกตินะอันแรกก็คืออายุ เนี่ยที่มากขึ้นอันนี้จะเกิดจากความเสื่อมอะ
อายุ อืม ค่ะ
ของระบบควบคุมการถ่ายปัสสาวะนะ
ค่ะ
เช่นเนี่ย กระเพาะปัสสาวะบีบตัวผิดปกติหูรูดเสื่อมอะไรพวกนี้นะ ทำให้ปัสสาวะบ่อยทั้งกลางวันกลางคืนเลยเนี่ย นะกั้นปัสสาวะไม่ไม่อยู่ ปัสสาวะเล็ดปัสสาวะลอดออกมา
อื
เวลาเปลี่ยนท่าหรือไอเนี่ยนะ
ม ค่ะอันนี้เกิดจากอายุที่มากขึ้น
อายุเออ
ค่ะ
อันที่สองคือเกิดจาก กระเพาะ ปัสสาวะนี่ไวเกินปกติ อันนี้เราก็บอกไม่ได้ว่าทำไมมันไวกว่าปกตินะคนบางคนเนี่ยเอ่อ มีความรู้สึกเร็วมากทำให้อยากมีความอยากปัสสาวะอยู่ บ่อยๆแล้วก็ปัสสาวะราดบ่อยๆนะ เกิดจากการที่เข้าใจว่าเกิดจากการที่กระเพาะปัสสาวะและกล้ามเนื้อหูรูดเนี่ย มันทำงานผิดปกติ มักเกิดในผู้สูงอายุอีกเหมือนกันที่เกินกว่า
อืม
สี่สิบห้าปีไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เกิดที่จากการที่มีกระเพาะปัสสาวะและหูรูดเนี่ยมีความไวมากไม่สามารถที่จะเก็บปัสสาวะไว้ได้นานๆนะ เก็บปัสสาวะเอาไว้ไม่อยู่
อืม
รายงานจากต่างประเทศเนี่ย เขาบอกว่า ประมาณหนึ่งในหก ของคนของผู้ที่มีอายุเกินสี่สิบปีเนี่ย จะมีลักษณะแบบนี้ที่เขาเรียกว่า กระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวกว่าปกติ
อันนี้คือหมายถึงว่าปวดปัสสาวะบ่อยๆใช่ไหมคะอยากเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อยเลย
บ่อยๆ อยากเข้าห้องน้ำอยู่ตลอด
อื
นะ
มค่ะ
อันนี้พบได้มากนะค่อนข้างจะมากเลย
หนึ่งหนึ่งต่อหกนี่ก็ถือว่าเยอะมากค่ะ
เยอะ อีกสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยอ่อนตัว
อืม
คือมันหย่อนลงอ่ะนะทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยหย่อนตามลงมาด้วยเคยได้ยินไหม
ค่ะ
ถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยออกไม่หมด คือเมื่อกระเพาะปัสสาวะมันยานตามลงมาเนี่ยนะ มันก็ถ่ายออกไม่หมดก็มีปัสสาวะค้างอยู่เช่นกระเพาะปัสสาวะเราเนี่ยมีความจุห้าร้อยเนี่ย
อืม ค่ะ
เราถ่ายแต่ละครั้งมันออกแค่สองร้อยเนี่ยมันยังค้างอยู่เพราะกระเพาะปัสสาวะมันยาน
อืม
มันค้างอยู่อีกสามร้อยพอเรากินน้ำไปสามร้อยสองร้อยมันก็มันก็เต็มแล้ว
อืม แป๊บเดียวก็ก็ปวดอีกแล้ว
แป๊บเดียวก็ต้องถ่ายแล้วถ่ายก็ค้างเหลือค้างอยู่งั้นก็ทำให้เกิดการอักเสบอะไรอยู่เรื่อย
แล้วความที่ปัญหาไอ้สาเหตุที่ทำให้ยานนี่เพราะอะไร
สาเหตุที่ยาเนี่ยอันแรกก็คือว่าคนที่มีบุตรมีลูกมาก
คลอดลูก
คลอดคลอดลูกบ่อยสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหคลอดกันแปดคนสิบคนโหลหนึ่ง
อืม
เงี้ย
มีหมอตำแหน่เป็นหมอตำแยช่วยดูอยู่คนเดียว
เบ่ง มากๆคลอดยากเงี้ย
อืม
เขา คนโบราณเขาเรียกว่ากระบังลมหย่อนสมัยก่อนพ่อเนี่ย ทำผ่าตัดยกเลยกระบังลมนี่ขึ้นโอ้โหเป็นร้อยร้อยลาย
อืม
นะพวกที่ท้องผูกเป็นประจำอีกกันที่เบ่งอุจจาระบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยพวกนี้กระบังลมหย่อนยานหมด หรือพวกทำงานยกของหนักๆอยู่เป็นประจำ
อืมซึ่งอันนี้ผู้ชายก็เป็นได้ไหมอ่าอ่า
หรือบาง เป็นเป็นได้เท่านั้นนะ เช่นคนทำงาน
แบกหามอะไรอย่างนี้
หรือคน เอ่อ
อืม
หรือมีโรคประจำตัวทำให้ไอจามเป็นประจำอยู่เงี้ย
อ
แต่ไอทีก็
ื ม
ยืดไปทีนะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็ เนื่องเขาเรียกว่าเนื่องจากว่ากระบังลมหย่อนมันไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอย่างนี้นะ
ค่ะ กระบังลมหย่อน
สาเหตุอีกอันหนึ่งคือต่อมลูกหมากโตโอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ของคุณผู้ชายทั้งหลาย
รับรองได้เลยผู้ชายทุกคนอายุเกินหกสิบมีปัญหาเรื่องนี้เกือบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เอาพูดง่ายๆดีกว่า
ค่ะ อืม
มากน้อยเท่านั้นเอง นะ ต่อมลูกหมากโตนี่มันจะไปอุดกั้นทางเดินปัสสาวะทำให้ปัสสาวะขัดอันนี้ส่วนใหญ่เป็นปัสสาวะไม่ออก นะออกช้า ออกลำบาก บางทีก็มีปัสสาวะราดเล็ด
อืม
นะ กลั้นไม่อยู่
ค่ะ
ถ่ายเสร็จก็เหมือนกับมันยังไม่หมด หรือบางทีถ่ายเสร็จแล้วก็ยังมีไหลออกมาอยู่เรื่อยๆ
อืม
นะ พวกนี้ ถ้าเผื่อบางทีนี่เป็นมากก็ตันเลยถ่ายไม่ออกเลย
อันนี้ก็เดือดร้อนแล้วค่ะ
เออ
เอาละค่ะท่านผู้ฟังคะนี่เป็นสาเหตุเบื้องต้นนะสาเหตุแรกนะคะที่ทำให้เกิดความผิดปกติในการถ่ายปัสสาวะนะคะทีนี้สาเหตุต่อไปมีอะไรคะพ่อ
เมื่อกี้เราพูดถึงสาเหตุที่เกิดจากเอ่อ
ต่อมลูกหมากโต
เอ่อ
อืม
ต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอักเสบนะ ของระบบทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ
นะ อันนี้มักจะเกิดกับผู้สตรีเนี่ยเกิดกับผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายนะ
ค่ะ
เอ่อ คือเนื่องจากการรักษาความสะอาดไม่ดีหลังจากถ่ายปัสสาวะนะอุจจาระหรือหลังจากการมีเพศสัมพันธ์ก็แล้วแต่เนี่ย นะที่เป็นมากในผู้หญิงก็เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีท่อปัสสาวะที่สั้น เห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็อยู่ใกล้กับทางทวารหนักมากเชื้อโรคมันก็เข้าไปได้ง่าย
อื
นะ
ม
การกั้นปัสสาวะไว้นานๆเนี่ยเช่นเวลาเราเดินทางไกลก็ มักจะเกิด
อั้นปัสสาวะไว้ไม่อยากไปเข้าห้องน้ำ
ใช่ ไม่อยากเข้าห้องน้ำก็เกิดบ่อยนะ
ค่ะ
ทำให้เกิดมีการอักเสบของ เอ่อทางเดินเอ่อทางทั้งกระเพาะปัสสาวะด้วยนะ
กระเพาะปัสสาวะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้ปวดบ่อย ถ่ายทีละน้อยๆกระปิดกระปลอยเนี่ยนะ ปัสสาวะขัดแล้วก็ จะมีความรู้สึกเสียวๆนะโดยเฉพาะยิ่งตอนถ่ายสุดแล้วเนี่ยจะเสียวนะอันนี้อาการมันเป็นค่อนข้างจะเฉพาะของเขา นะ พวกที่ติดเชื้อกามโรคหรือเช่นหนองในเงี้ยท่อปัสสาวะและกระเพาะปัสสาวะก็อักเสบ ได้บ่อยเหมือนกันนะอันนี้เราก็พบได้บ่อย อีกอันหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยอักเสบก็คือนิ่วในทางเดินปัสสาวะ นะเช่นบางคนเนี่ยเป็นนิ่วอยู่ในกระเพาะปัสสาวะไม่รู้อะแต่ว่าทำให้ปัสสาวะบ่อยขัด
ค่ะ อืม
เรื้อรังอยู่ตลอด แต่พอไปตรวจอ้าวไปเจอนิ่วในกระเพาะปัสสาวะแล้ว
อืมค่ะ
ถ้าเปิดนิ่วเกิดก้อนเล็กหลุดไปอุดตันที่ ที่ท่อปัสสาวะแล้วก็ได้เลยปัสสาวะไม่ออกเลย
อืมยุ่งเลยค่ะ
เออ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของมะเร็งของกระเพาะปัสสาวะ หรือเป็นเนื้องอกในกระเพาะปัสสาวะเนี่ย หรือแม้แต่เนื้องอกที่อยู่ใกล้เคียงกับกระเพาะปัสสาวะ อย่างที่พ่อพบบ่อยคือพวกเนื้องอกของ มดลูกหรือมดเนื้องอกของรังไข่อะ
อื
นะหรือแม้แต่เนื้องอกของลำไส้ใหญ่ที่เราพูดกันไปคราวที่แล้วเนี่ย
ม มันส่งผลกระทบไปถึงกระเพาะปัสสาวะด้วย
ใช่ มันจะไปดันกระเพาะปัสสาวะเนี่ย
ค่ะ
นะไปกดทับกระเพาะปัสสาวะทำให้เราจะมีความรู้สึกว่าอยากจะถ่ายปัสสาวะอยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือ โรคของตัวของเราเองที่เรามีโรคประจำตัวอันนี้มันจะไม่เกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะนะแต่มันเป็นโรค ที่ทำให้เราถ่ายบ่อยถ่ายปัสสาวะบ่อย
มีโรคอะไรบ้างอะคะ
เช่นเบาหวานเนี่ยจำได้ไหม
พวกโรคเรื้อรังทั้งหลายนะคะ
ใช่โรคเบาหวาน
ค่ะ
โรคความดันโลหิตสูง เห็นไหมพวกนี้ปัสสาวะบ่อยโรคหัวใจทำไมโรคหัวใจปัสสาวะบ่อย
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าหัวใจเนี่ยเวลาเป็นแล้วเนี่ย หัวใจไม่มีแรงบีบ น้ำมันก็จะคั่งอยู่ที่ขาจะเห็นว่าคนเป็นโรคหัวใจนี่ขาบวม
ค่ะใช่
น้ำมันก็ไปคั่งอยู่ที่ขา
ค่ะ
เพราะเรายืนทำงานทั้งวันใช่ไหม
อืม
พอเวลากลางคืนเราไปนอนเนี่ยไอ้น้ำมันก็ไหลกลับดิ
อืม
ใช่ไหมคืนนั้นปัสสาวะทั้งคืนเลย
อื
เนี่ยอันนี้คือปัญหาสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจ
ม ค่ะ
โรคพวกโรคไต พวกไตเสื่อมเนี่ย
วันนี้ก็ส่งผลกระทบโดยตรงเลย
ใช่แรกๆเนี่ยอาจจะมีปัสสาวะบ่อยแต่พอท้ายๆแล้วอาจจะปัสสาวะไม่ออก
ค่ะ อืม
โรคปอดก็อย่างพูดแล้วไอเรื้อรังนะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ
มันก็เป็นได้ นะไอมากๆเลย นะโรคทางสมอง สมองเสื่อมหรือสมองที่มันเสียเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะ
อืม
พวกนี้สมองมันสั่งงานไม่ได้ ใช่ไหม
ก็จะไม่ไม่สามารถควบคุมการถ่ายปัสสาวะได้
ใช่
ค่ะ
มันก็ทำให้ปัสสาวะไม่ออกนะ
ค่ะ
แล้วก็ ประสาทไขสันหลังด้วย เดี๋ยวจากสมองไปที่กระเพาะปัสสาวะต้องผ่านไขสันหลังใช่ไหม
อืม อืม
อย่างไขสันหลังถูกกดโดยกระดูกหักหรือกระดูกเคลื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเงี้ยพวกนี้ก็ สั่งงานไม่ได้ปัสสาวะก็ไม่ออก
อืมค่ะ
นะ ยังมีสาเหตุอีกโอ้เยอะเหลือเกิน
อืม
คือบางทีทานยาบางอย่าง นะ
ก็ทำให้ปัสสาวะบ่อย
ใช่ อย่าง
อืม
ที่แน่นอนสุดคืออะไร
ยาขับปัสสาวะ <laughs> อันนี้แน่นอน
บางทีคนเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องต้องทานยาขับปัสสาวะใช่ไหม มันเพื่อให้ความดันมันลดลง
อืม ค่ะ
พวกยาเสพติดเนี่ยพวกนี้จะปัสสาวะบ่อยนะพวกยา
อืม
ยาเค
ยาเคยาอีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อืมอืม
พวกทานยาแก้ปวดพวกคลายกล้ามเนื้ออะไรเนี่ยบางครั้งก็ ก็อาจจะทำให้ปัสสาวะไม่ออกนะ คนที่ท้องเสียปวดท้องนะหรือเป็นโรคกระเพาะแล้วปวดท้องไปไปซื้อยาแก้ปวดมาทาน นะพวกยาแก้ปวดเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อมันไม่ไม่บีบตัวกระเพาะปัสสาวะก็เลยไม่บีบไปด้วยมันก็ปัสสาวะไม่ออก
อืม
ปัญหาเรื่องจิตใจ
เครียดเหรอฮะ
เครียด ใช่อันนี้มันเป็นได้ทุกโรคเลย
อืม
คนดื่มน้ำมากบางคนกินน้ำทั้งวันเลยอันนี้ก็แน่นอนกินกาแฟชา นะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเจอบ่อยทานกาแฟแล้วก็ปวดปวดปัสสาวะบ่อยมาก
เจอบ่อย กินอาหารรสจัดเค็มจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดทำไมปัสสาวะบ่อยอ่ะ
เพราะอะไร
มันอยากน้ำเลย
เผ็ดจัดก็กินน้ำเยอะ
กินเผ็ดจัดก็กินน้ำทีกินข้าวทีกินน้ำสามสี่แก้ว
กินเค็มก็ทานน้ำเยอะ
สูบบุหรี่ อันนี้ก็เป็น
อืม พ่อค่ะแล้วเราจะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการปัสสาวะผิดปกติได้ยังไงบ้างอะคะ
เราเราก็มาดูก่อนที่ว่าอะไรเป็นสาเหตุนะ
ค่ะ
เอ่อเช่น ปกติเนี่ยคนเราเนี่ยดื่มน้ำอย่างน้อยก็อย่างที่บอกแล้วว่าควรจะสักสองลิตรใช่ไหม
หกถึงแปดแก้วหรือสองลิตรอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า อันนั้นอันที่หนึ่งก็คือเราไม่ควรดื่มน้ำก่อนนอนสักสามชั่วโมงนะไม่งั้นกลางคืนนั้นก็จะลุกขึ้นมาถ่าย
อืม
นะ
ค่ะ
เอ่อถ้าอากาศร้อนเนี่ยนะกระหายน้ำเนี่ย ก็เพิ่มได้ นะ คือ
นิดหน่อย
ได้ตามความตามความเหมาะสมอะ
จิบได้ อืม
นะ ไม่ควรดื่มมากในครั้งเดียว ไม่ใช่ว่าโอ้ดื่มเข้าไปสามสี่แก้วอย่างนี้ปัสสาวะทั้งวันน่ะ
อืม <laughs>
นะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งต้องรู้จัก ฝึกบ้างนะ รู้จักกั้นปัสสาวะ นะ
อืม
อย่า อย่ากั้นปัสสาวะไว้ ไว้นาน
แต่ก็คือให้ฝึกกั้นแต่ว่าไม่ควรจะกั้นไว้นานเกินไปใช่ไหมคะ
เออ ไม่ ไม่ควรไปถ่ายเวลาที่ยังไม่รู้สึกปวด
อ่า
ไม่ใช่บางคนเนี่ยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ นะจะเข้าประชุมทีก็เข้าห้องน้ำอยู่นั่นแหละ
<laughs> ก็กลัวไงว่าประชุมแล้วเดินออกมาไม่ได้ไงก็เข้าไปให้หมดก่อน
เออ อันนี้กลายเป็นโรคปัสสาวะบ่อยก่อนประชุม
เออ <laughs> ค่ะ
ถ้าเวลาเข้านอนเนี่ยก็ควรจะถ่ายปัสสาวะให้หมดนะ
อืมใช่อย่างที่บอกไปแล้วเนาะค่ะ
เออ เออ แล้วก็ทุกครั้งที่ถ่ายก็ต้องถ่ายให้หมดนะ
ค่ะ
แล้วก็ รู้จักกลั้นมั่ง
อืม
นะการกั้นเนี่ยเป็นการฝึก
อืม
กระเพาะปัสสาวะก็ฝึกหูรูด ทำให้รู้จักทำงาน
อืม อืม
ถ้ายังไม่ปวดก็ไม่ใช่ไปไปถ่ายโดยที่ไม่จำเป็นนะ
อืม
แล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่ ที่กระตุ้นให้ปัสสาวะบ่อยอย่างเช่นพูดแล้วว่ากาแฟชาอะไรพวกแอลกอฮอล์หรือน้ำอัดลมนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สูบบุหรี่
อืม
สูบบุหรี่บุหรี่นี่มีสารนิโคตินนะ ที่ไปก็
ค่ะ
ไประคายเคืองต่อทางเดินปัสสาวะเนี่ย มันจะทำให้เราปัสสาวะบ่อย
อ่า
นะ แล้วก็ถ้าเป็นมากๆสูบมากๆก็ทำให้เกิดกระเพาะ ปัสสาวะเนี่ยอักเสบเรื้อรังนะเป็นเป็นมะเร็งได้นะ
อืม สำหรับคนที่สูบบุหรี่จัดๆใช่ไหมคะอืม
และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า รักษาความสะอาดให้ดีหลังจาก
ปัสสาวะแล้ว
ปัสสาวะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย นะ
อืมค่ะ
หลังเสร็จแล้วก็ต้องรักษาให้ดี
ค่ะ
ล้างให้สะอาด
ให้ล้างแค่ให้สะอาดอ่า
ไม่ทานอาหาร ที่มีรสจัดอย่างที่บอกแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็เรามีโรคอะไรเราก็
รักษาซะ
รักษาให้มันหาย
อ่า
เป็นเบาหวานความดันโรคไตอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะ
แล้วทีนี้เราถ้าเราเป็นแล้วคุณหมอเขาจะมีวิธีการรักษาได้ยังไงบ้างอะคะสมมติว่าเราเกิดอาการนี้ขึ้นมาแล้ว
ก่อนที่จะไปพูดถึงการรักษาเนี่ยขอเน้นอันนี้อีกนิดหนึ่งคือว่าให้รู้จักบริหารกล้ามเนื้อ
อ่า
นะ อันนี้ก็เป็น ข้อหนึ่งในการที่จะป้องกันแล้วก็รักษาด้วย
อืม
นะ
บริหารยังไงอะ
ก็ให้รู้จักเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร
กั้นปัสสาวะเหรอคะที่พ่อพูดเหรอ
คือคนบางคนเนี่ยที่มีลูกเยอะๆอะกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยมันจะหย่อนยานนะที่บอกแล้วนะ
ค่ะ อืมอืม
กระเพาะปัสสาวะมันก็จะเคลื่อนต่ำลงมาด้วย
ค่ะ
วิธีบริหารก็คือว่า ก็ เหมือนกับการกั้นปัสสาวะเนี่ยคือเราเขาเรียกว่าขมิบ
อืมอืมอืมค่ะ
นะ ครั้งหนึ่งก็ประมาณห้าวินาที แล้วก็นับ
อืม
คือนับประมาณหนึ่งถึงสิบอ่ะแล้วก็หยุดสิบวินาทีแล้วก็ทำซ้ำสิบครั้ง
อืม อืม
ฮะ
อันนี้ทำได้ทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
เนี่ย ทุกวันวันละสามครั้งหลังอาหาร
สำคัญอาหารเลยไม่หมายถึงว่าคนอายุเท่าไหร่ก็ทำได้
ทำได้คนที่มีโดยเฉพาะคนที่มีลูกหลายๆคนแล้วเนี่ย
อืมค่ะ อ่าค่ะ
เกิดเริ่มเกิดปัญหาแล้วก็ต้องฝึกแหละแต่ที่การรักษาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีสองวิธีนะคืออันแรกก็คือการใช้ยา นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายที่พูดแล้วว่าคือกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันไวเกินไปนะ เราก็ ช่วยให้ กั้นปัสสาวะให้ได้ดีขึ้นโดยการรับทานยานะ แล้วก็คนที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็ใช้ยารักษาถ้ารักษาไม่หายก็ต้องผ่าตัดใช่ไหม
อื
แล้วก็ให้ยาที่ลดหรือ
ม
รักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบในกรณีที่มีการอักเสบ
อันนี้คือเรื่องของการใช้ยา
ของ การใช้ยาก็ใช้อยู่สองสามกรณีนั่นเอง
อืม ค่ะ
แล้วอีกเรื่องนึงคือการผ่าตัด
อืม
ทำได้สองแบบ ที่กระบังลมมันหย่อนไปอะไรพวกนี้ก็ต้องมีทางเดียวคือ เอ่อบริหารกับ
ค่ะ
การผ่าตัด
คือถ้าบริหารแล้วมันยังไม่ดีขึ้น
ก็ต้องผ่าตัดดึงให้มันขึ้นไป
ก็ต้องผ่าตัดค่ะ ค่ะ
นะหรือกรณีที่กั้นปัสสาวะไม่อยู่ อย่างนี้อาจจะต้องซ่อมหูรูดที่สาเหตุมาจากหูรูดของกระเพาะปัสสาวะ
อืม
ฮะ
ถ้าถ้าผู้สูงอายุที่ปัสสาวะบ่อยๆมากๆอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลกระทบยังไงต่อร่างกายเราได้บ้าง
เออ อันแรกเนี่ยคือผิวหนังบริเวณนั้นน่ะมันก็เปียกชื้นใช่ไหมมันระคายเคืองเนี่ยแล้วก็ติดเชื้อมีการอักเสบได้
อืม อืม ค่ะ
ได้ง่ายนะ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือนอนไม่หลับอะถ้ามันถ่ายกลางคืนนะ
ก็ลุกขึ้นลุกลงอย่างเงี้ยเนาะทั้งวัน
อืมกลางวันก็อ่อนเพลียทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็มักจะเกิดอุบัติเหตุได้บ่อย นะ
อันนี้เจอเยอะมากนะสำหรับผู้สูงอายุใช่ไหมคะพ่อ
จากการเอ่อขับรถกลางวันหรือเกิดจากการกลางคืนลุกขึ้นเข้าห้องน้ำบ่อยๆงัวเงียหกล้ม
อ่าตรงนี้แหละ
สะโพกหักข้อมือหักเนี่ยเราพบได้บ่อยมากเลย
อืม อื
อีกอันนึงที่สำคัญคือนึกไม่ถึงก็คือเรื่องการกระทบต่อจิตใจ
อืมค่ะ
นะ จะทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขจะไปไหนมาไหนก็กลัวอายเขาอยู่งานเดี๋ยวก็ปัสสาวะราดก็ไม่ไปไม่ใช่ดีกว่า
อืม อ
สังคมืเสียหมด
ม ค่ะ
นะ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของรบกวนกับคนที่เขานอนด้วย
<laughs> ลุกขึ้นลุกลงทั้งคืน
ลูกลูกโลก
อ่า
เออ
ค่ะ อันนี้ก็ก็จะเป็นผลเสียเนาะของคนที่ปัสสาวะบ่อยๆนะคะ
ใช่
เอาละค่ะเวลาวันนี้หมดลงอีกแล้วนะคะท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะที่สนใจหรืออยากจะรู้นะคะเกี่ยวกับโรคอะไรที่เป็นอยู่หรือ โรคอะไรที่อาจจะดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเกิดมีอาการขึ้นมาอยากจะรู้รายละเอียดนะคะก็เขียนมาสอบถามกันได้นะคะทาง Facebook พี เอฟ เอ็ม นะคะแล้วก็จะจะหาข้อมูลให้นะคะพ่อเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ครั้งหน้าค่ะพ่อค่ะครั้งหน้าเราคุยกันเรื่องอะไรดีคะ
เอาเรื่องที่พบมากเรื่องหนึ่งดีไหมเอาเป็นมะเร็งของเต้านมเนี่ย
มะเร็งเต้านมสำหรับผู้หญิงเนาะเป็นกันมากเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะคะ
ใช่
อืมได้งั้นครั้งหน้านะคะอย่าลืมนะคะติดตามฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อต้องลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ